สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรา Tattoo Colour ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Countdown to Pop Dad ครับ
เย่
และนี่คือตอนสุดท้ายแล้วเธอต้องไปฮะ เป็นเพลงช้าของเรานะครับ พอสุดท้ายต้องไปใช่ไหมเราเลยมาถ่ายทำที่นี่ หมอชิด หมอชิดสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวคือกูรู้แล้วว่าตรงนี้หมอชิดสองกูมาบ่อยแต่กูอยากรู้ว่าสุดท้ายเธอต้องไปเนี่ยมันเป็นเพลงช้ามันเป็นเพลงเศร้าใช่ไหมแล้วมาถ่ายทำไมที่หมอชิดนี้
นะ ฮะ ครับผม อ่า ครับ อ้าว คนที่มาที่ทุกคน มาปุ๊บสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องไป
เอาไอ้พวกเพิ่งลงรถมา
ลงรถมา
เออ
เดี๋ยวสักพักมันก็ไปไง
อ๋อ
สุดท้ายแล้วพี่ๆเขาก็ต้องไปอยู่ดี
อ๋อ
ไม่ว่าจะมาตรงไหนมาที่นี่หมอชิดก็ต้องไปอยู่ดีเพราะเป็นการเดินทาง
เออเพลงโซ่เพลงเศร้าช่างแม่ง
ไม่เกี่ยว พูดถึงว่าสุดท้ายแล้วเธอต้องไป
โอเค
ฮะ
เออ
เนื้อหาของเพลงนี้คือว่าคนเราที่คือคบกันแต่รู้แล้วคนนี้เขาไม่รักเราแล้ว สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องจากเราไปอยู่ดี
แต่เพลงนี้หลายๆคนเคยฟังทาง YouTube แล้ว
ครับผมเพราะว่าจริงๆเพลงนี้เป็นเพลงเก่าที่เราทำสมัยเอ่อสมัยตอนเรียนมหาลัย เพื่อเป็นเพลงประกอบละครของคณะคุณคุณดิมนี่เอง
ครับผม คณะวิทยาการจัดการนะครับมขอนแก่นนะครับ
ครับผม แล้วทีเนี้ยเราก็อยากพอเราชอบเพลงนี้เราอยากเอาเพลงนี้เข้าในอัลบั้มเราเลยทำ demo ขึ้นมา ตอนนั้นจะทำชุดแปดจงเพราะ
อืม
ทำไป demo ไว้สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้เพราะเพลงมันเต็มโควต้าแล้ว
อืม อืม ครับ
แต่สุดท้ายแล้วเพลงหลุด
ครับ
ไม่รู้หลุดได้ไงเหมือนกัน แต่หลุดจริงๆ
อ่า
เราก็ไม่รู้ว่ายังไง
อ่า
ก็ทำให้คนได้บางคนได้ฟังเพลงนี้ก่อน ซึ่ง
ก่อนก่อนไปเยอะเลยก่อนไปห้าแสนกว่าคนน่ะ
ห้าแสนกว่าวิวก็งงก็เลยอ่ะ ถึงเวลาเอาเพลงนี้มาใช้ในอัลบั้มสักที แต่ก็ทำไปอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ไม่ใช่เวอร์ชัน
อ่า
demo ที่หลุดไปที่คุณคุ้นเคยกัน
อ่าเพราะเพลงนี้จริงๆแล้วตอนที่ประกอบละครเนี่ยน้องปาล์ม Chilling Sunday ร้องไว้เพราะมาก
อ่ะ ครับ
ครับแล้วก็อันนี้มาทำเป็นเวอร์ชันคุณรัสซี่ร้อง
ครับ
ก็ร้องกับเปียโนสองตัว
คราวนี้ได้พี่ปรีจาก Jetset'er ที่เล่นให้
อ่า
Jetset'er ให้เล่นให้ลูลาแล้วก็จะเล่นให้คอนเสิร์ตใหญ่เราด้วยนะฮะ
อืม
มาอัด เล่นอัดแบบว่า free tempo เลยไม่มีไม่มีไม่มีอะไรเลยคืออัดปุ๊บพร้อมร้องเลย
อืม อืม
พร้อมร้องกันเลย ก็พี่ปีก็เก่งมากฟังลายเปียโนพี่ปีแล้วกันว่ามีแบบลูกเล่นยังไง change ไป change มา
อ่าแต่ว่าจริงๆแล้วมาถึงหมอชิดจะไม่พูดถึงหมอชิดเลยก็ไม่ได้เพราะว่าเราเด็กขอนแก่นอยู่แล้ว
ฮะ ใช่ใช่
จริงๆตอนที่ผมเดินเดินเข้ามานี่คือโหบรรยากาศและความทรงจำมันพรั่งพรูมาหมดเลยนะเพราะว่าจริงๆเราเราเวลาเรามาทำงานที่
ใช่ครับ
Small Room เนี่ยเราก็จะลงที่นี่ก่อน
ลงที่นี่
อ่าประมาณนั้นหรือไม่ก็จะเป็นนครชัยแอร์อะไรประมาณนี้ใกล้ๆกัน
สองที่ไม่ถ้าเกิดว่ามีมีเวลาหน่อยก็จะไปนครชัยหรือว่ามีเร่งด่วนกลับไปกลับมาเนี่ยหมอชิดนี่คือที่ประจำ
ครับ ก็ยังคุยกับคุณรัฐอยู่เลยว่าเออรัฐถ้าเกิดว่าตอนนั้นนะเรามาส่ง demo เนี่ยแล้วเราเห็นคนแต่งตัวอย่างตรงเนี่ยนะ
เห็นไอ้เหี้ยนี่ใช่ไหม
เออกูเลยเตะหน้ามันแล้ว
<laughs>
มึงแต่งตัวเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
กูสงสัยไอ้เจี๊ยเนี่ยมึงทำเจี๊ย ใส่ดีไม่ก็ใส่
บอกว่าใส่อย่างนี้แหละค่อยเท่ไว้ลองคางไปแล้วล้มเนี่ยก็แทบไม่ไม่เจ็บเห็นไหมเออไม่เจ็บ
อ๋อ <laughs> มีอะไรพูดถึงเพลงนี้ตรง
ครับสุดท้ายแล้วเธอต้องไปครับเป็นเพลงช้าที่เพราะมากเพลงหนึ่ง
ครับ
ครับ
ก็ สุดท้ายแล้วเธอต้องไปอ่ะ
อ่ะ
อืม
อ่ะไปฟังเพลงดีกว่าครับสุดท้ายแล้วเธอต้องไปครับผม
อืมเตรียมตัวเศร้าได้เลยฮะ
เธออยู่ตรงนี้ อยู่ไม่ไกล และต่อจากนี้ อีกไม่นานเท่าไหร คนที่ตรงนี้ เขาต้องไป มีแค่ภาพทรงจำติดใจ เท่านั้นเองแต่ทุกนาทีจากนี้จะเป็นเช่นไร เก็บรักที่มีเอาไว้ เท่านั้นก็มีความหมายจากวันนี้ฉันยังไม่รู้จะเป็นอย่างไร ในเมื่อเราต้องห่างตัวฉันทำทุกอย่างสุดท้ายแล้วเธอต้องไปนับวันต่อจากนี้ เวลาที่มีค่อยๆห่างไกล วันที่เราพบกันตัวฉันยังจำได้ อยากให้เก็บมันไว้ ฉันนั้นรักเธออยู่ทั้งที่รู้เธอต้องจากไป เธออยู่ตรงนี้ ในสายตา ความรู้สึกนี้ จะย้อนมาเมื่อไหร เพราะว่าวันนี้ เธอต้องไป มีแค่ภาพทรงจำติดใจ เท่านั้นเอง แต่ทุกนาทีจากนี้จะเป็นเช่นไร เก็บรักที่มีเอาไว้ เท่านั้นก็มีความหมายจากวันนี้ฉันยังไม่รู้จะเป็นอย่างไร ในเมื่อเราต้องห่างตัวฉันทำทุกอย่างสุดท้ายแล้วเธอต้องไปนับวันต่อจากนี้ เวลาที่มีค่อยๆห่างไกล วันที่เราพบกันตัวฉันยังจำได้ อยากให้เก็บมันไว้ ฉันนั้นรักเธออยู่ทั้งที่รู้เธอต้องจากไป